สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้มาพบกับผม Tae เล่าไปเรื่อยอีกแล้ว และวันนี้ผมก็มีเรื่องราวหลอนๆจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังอีกเช่นเคย ก่อนจะไปรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพี่สาวคนหนึ่ง ซึ่งผมก็รู้จักเขาอยู่เหมือนกันนะ พี่แกเนี่ยชื่อพี่ว่าพี่มิ้น ปกติเนี่ยผมจะเรียกแกว่าพี่มิ้นนะ พี่มิ้นเนี่ยแกเป็นผู้หญิงที่รูปร่างหน้าตาดีค่อนข้างสวยเลยทีเดียว และแกเนี่ยก็มีสามีคนหนึ่งนะ สามีแกเนี่ยหล่อนะ สามีพี่เขาชื่อว่าพี่ก้อง ทั้งสองคนเนี้ยทำงานเป็นพนักงานต้อนรับโรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดภาคกลางนี่แหละ แต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อจังหวัดนะ การทำงานสามีของพี่เขาเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นคนที่แบบว่ามีการงานที่ดีเลยทีเดียว และก็มันก็ได้มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ดวงชะตาของพี่มิ้นเนี่ยกลับพลิกผันไปและเกือบที่จะกูไม่กลับแล้ว วันหนึ่งที่พี่มิ้นเนี่ยได้เดินทางไปทำงานด้วยรถส่วนตัว ซึ่งพี่ก้องเนี่ยเขาก็ได้ลาป่วยอยู่ที่บ้าน เพราะว่าป่วยระยะทางก็ห่างจากที่ทำงานประมาณ10กิโลเมตรเนี่ยแหละครับ ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะว่าพี่มิ้นเนี่ยจะไปประสบอุบัติเหตุ โดยการที่รถ10ล้อตัดหน้าและพี่มิ้นแกหักหลบไปชนกับเสาไฟฟ้า หลังจากนั้นน่ะพี่มิ้นน่ะแกก็นอนรักษาอาการอยู่เป็นอาทิตย์เลย และหลังจากออกจากโรงพยาบาลน่ะพี่มิ้นก็ลาพักร้อนไปอีกเดือนหนึ่ง และพอครบเวลาพักร้อนเนี่ยเขาจึงกลับไปทำงาน แต่ทุกอย่างน่ะมันก็ไม่เหมือนเดิมต่อไปแล้ว เพราะว่าการที่ชนหัวกระแทกทำให้ประสบอุบัติเหตุบางส่วนของพี่มิ้นเนี่ยเสียหายไป บางครั้งการมีอาการปวดหัวและอาการที่ไม่พึงประสงค์ของพี่มิ้นเนี่ยมันไม่ใช่ทรมาน แต่ทุกครั้งที่ปวดหัวเนี่ยพี่มิ้นจะได้ยินหรือรับรู้อะไรบางอย่างแบบควบคุมไม่ได้เลย อะไรพวกนั้นเนี่ยมันไม่น่าอภิรมย์เลยนะ หมอให้เหตุผลว่าเป็นภาพหลอนเท่านั้น แต่พี่มิ้นน่ะเขาก็รับการบำบัดอยู่เป็นประจำและรับยาอยู่มาเรื่อยๆ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้อาการเขาดีขึ้นเลย ถึงกระนั้นเองพี่มิ้นก็ไม่ให้มันเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเขาเลย เหตุการณ์เนี่ยมันก็ดำเนินอย่างเนี้ยเรื่อยมา นานเข้าพี่มิ้นก็เข้าวัดนั่งสมาธิบ้าง ที่หมอบอกว่าจะช่วยได้อีกทางหนึ่ง เพราะเป็นการสงบจิตสงบใจ ทำให้อาการปวดหัวเริ่มหายไปแล้ว บวกกับยาที่หมอให้มาด้วยเลยทำให้อาการดีขึ้นมาหน่อยนึง แต่การที่พี่มิ้นเนี่ยรับรู้สิ่งต่างๆสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมันกลับชัดเจนขึ้นมากขึ้นไม่ใช่วูบวาบอีกต่อไป มาถึงตอนที่พี่มิ้นรู้แล้วว่าสิ่งที่พี่แกเห็นน่ะคือวิญญาณ แต่ผีพวกนั้นน่ะก็ไม่ได้ทำอันตรายอะไรพี่มิ้นเลย คงเป็นเพราะโชคดีที่พี่มิ้นเจอวิญญาณที่ไม่ได้ร้ายกาจอะไรมากนัก ถึงแม้ว่าพี่มิ้นน่ะจะเป็นคนที่กลัวผีมากก็ตาม แต่วิญญาณบางตนน่ะมันก็ไม่ได้ปกติเลยนะ แต่ถ้าพี่แกเห็นน่ะก็จะไปทำบุญให้อยู่เป็นประจำเลยนะ และสิ่งที่แปลกวิญญาณทุกตนที่มาให้เห็นน่ะก็มาแค่ครั้งละ2ครั้ง แล้วก็ไม่มาอีกเลย พอเวลามันก็ล่วงเลยไปประมาณ2ปี พี่มิ้นท์น่ะกลายเป็นคนเห็นผีไปเลย ส่วนพี่ก้องอ่ะก็เข้าใจว่าเมียแกเข้าวัดทำบุญนั่งสมาธิ เพราะการบำบัดร่วมตามหมอบอกอ่ะ และแกก็บอกพี่ก้องว่าเป็นการสร้างบุญด้วย เพราะเกิดอุบัติเหตุ จึงกลัวเป็นความเคยชิน นานเข้าความกลัวก็จะลดลงไป และวิญญาณก็ไม่ได้มาทุกวันซะหน่อย ชีวิตอันมีความสุขก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับญาณทิพย์ที่ไม่รู้ว่าใครนั้นเป็นคนประทานมาให้ จนมีเรื่องที่ต้องให้ใช้บุญที่สะสมมาในที่สุด โรงแรมของที่พี่มิ้นและพี่ก้องได้ทำงานอยู่ ได้มีพนักงานเข้ามาใหม่หลายคน เรื่องมันเริ่มจากตรงนี้แหละ ความหล่อของพี่ก้องที่แม้แต่ผมยังหันมองเลย พวกสาวๆก็หมายปองเช่นเดียวกันนะ เมื่อมีพนักงานใหม่เข้ามาเนี่ย พี่ก้องก็เป็นที่จับตาจ้องมองของพนักงานพวกนั้นด้วยแหละ จนวันหนึ่งเนี่ยที่พี่ก้องเนี่ยได้ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนที่บาร์แห่งหนึ่งในเมือง จนเช้าพี่แกถึงจะกลับ เพราะเป็นวันหยุด และเมื่อพี่ก้องเดินสวนกับพี่มิ้นท์เพราะพี่มิ้นท์ไปทำงาน พี่ก้องก็เลยกลับมาพอดี พี่มิ้นท์แกก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าพี่ก้องเขาบอกไว้แล้วว่าจะกลับเช้า แต่สิ่งที่มันผิดปกตินั้นคือกลิ่นที่ตามมาด้วย กลิ่นสาบรุนแรงที่โชยเข้ามาให้พี่มิ้นได้กลิ่นนั้นแต่มันแค่พริบตาเดียวนะ กลิ่นมันก็หายไปแล้ว พี่ก้องบอกว่าไปนอนก่อนนะ ขับรถดีๆล่ะ และพี่ก้องก็ได้เดินขึ้นบ้านไป แต่ความฉงนของพี่มิ้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อหางตาได้เห็น กลุ่มควันสีดำๆลอยตามพี่ก้องเข้าไปในบ้านด้วย แต่ก็เช่นเคยแหละแค่พริบตาเดียวก็หายไปเหมือนเดิม พี่มิ้นก็คิดว่าคงเป็นเพราะตัวเองตาฝาดไปนั่นแหละ เพราะที่ผ่านมาน่ะ ถ้าพี่มิ้นได้เห็นผีมันจะชัดกว่านี้เยอะตลอดเลยนะ และช่วงที่พี่ก้องในระยะเวลาหลังมาเนี้ย จากนั้นก็มีบางอย่างที่เริ่มเปลี่ยนไปนะ ปกติพี่ทั้งสองจะเอารถไปคนละคันนะเวลาเข้ากะ ไม่ตรงกันแต่หลังๆพี่ก้องก็เอารถไปเองทุกวันเลย และพี่มิ้นกับพี่ก้องก็ไม่ได้ค่อยได้กินข้าวพร้อมกันเลยนะในช่วงเนี้ย จนทุกคนในโรงแรมถามพี่มิ้นว่าทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า พี่มิ้นก็งงว่าเฮ้ย พี่ก้องเป็นอะไร อาการมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ อารมณ์ที่เคยเย็นก็ร้อนขึ้นนะเมื่ออยู่กับพี่มิ้นน่ะ พี่มิ้นเนี่ยเข้าใกล้พี่ก้องไม่ได้เลย พอพี่ก้องเนี่ยจะหงุดหงิดตลอดสังเกตได้เลยจนกระทั่งพี่มิ้น เห็นอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนขึ้นพี่ก้อง มีอะไรบางอย่าง ลอยวนอยู่รอบๆตัวเลยแล้วก็มีกลิ่นสาบตามมาเป็นระยะๆแต่พี่มิ้นก็ทำเป็นไม่เห็นนะ แน่ชัดแล้วว่ามันไม่ปกติแน่นอน ไม่ว่าที่เห็นจะคืออะไร เธอเป็นคนที่เห็นผีแต่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะ วันต่อมาเพื่อนที่ทำงานก็บอกว่าเห็นพี่ก้องคุยกับแม่บ้านสาวคนหนึ่งที่หลังโรงแรม แม่บ้านคนนั้นชื่อว่าสาว เป็นคนแบบว่าแถวอีสานภาคใต้ใบหน้าก็คม สวยนะ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแหละ พี่มิ้นก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็คนทำงานอยู่ด้วยกัน ปกติพี่ก้องก็ไม่เคยเจ้าชู้นะคบกันมา10 ปีแต่งงานกันมา5 ปีแล้วก็ไม่เคยนอกใจเลย ไม่มีเหตุผลที่ต้องสงสัยญาณทิพย์ของพี่มิ้นมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเสียงกระซิบบอกอะไรบางอย่างเช่นอันตราย เหตุการณ์ล่วงหน้าชัด บางอย่างก็ไม่ชัดบ้าง ช่วงเนี้ยก็จะได้ยินแต่ซาเหมือนวิทยุไม่มีสัญญาณเลย ฟังไม่รู้เรื่อง แต่พี่มิ้น ก็คิดว่าคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ช่วงนี้พี่พลไม่ค่อยกลับบ้านบ่อยมาก ไปรอที่ทำงานก็มีเรื่องให้ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆจนกระทั่งเพื่อนที่ทำงานเขารู้หมดแล้วว่าเราทั้งสองคน มีปัญหากัน ถ้าไม่เข้าข้างตัวเองตอนเนี้ยพี่ก้องพอจะรู้ว่าพี่พลโดนของแน่ๆ เพราะใบหน้าพี่เริ่มหมอง กลุ่มควันและกลิ่นสาบต่างๆที่ได้กลิ่นนั้นมันชัดเจนแล้ว เธอไปหาพระที่วัดที่พี่แกไปอยู่บ่อยๆนะ พระที่นั่นก็บอกว่าที่พี่ก้องเพิ่งจะเห็นทั้งที่เป็นคนมาจิตสัมผัสเพราะว่า ของเนี้ยมันเพิ่งมาแรงเอาตอนนี้ มันแรงมากเพราะมันบังตาไว้ไม่ให้พวกที่มีวิชาด้วยกันเนี่ยรับรู้ได้ พี่มิ้นเนี่ยไม่มีวิชาอะไรเลยจึงยิ่งยากที่จะเห็นและรับรู้ได้ แต่ตอนเนี้ยที่เห็นเพราะว่าคนที่ทำของเนี่ยกำลังเล็งเป้ามาที่พี่มิ้นอยู่ ด้วยเหมือนกันนะ พี่มิ้นเนี่ย คือเสี้ยนหนามของคนคนนั้น แต่เขายังไม่รู้ว่า พี่มิ้นน่ะ มีญาณทิพย์ ตอนนี้พอจะแก้ได้ต้องรีบ แต่พระท่านก็ไม่รู้ว่าจะขัดกรรมได้ทันหรือไม่ ต้องพาพี่ก้องมาที่วัดให้เร็วที่สุด การมาวัดครั้งนี้ ก็ได้มีพี่นกกับพี่ชัย ซึ่งเป็นเพื่อนของพี่ก้องกับพี่มิ้นเนี่ยแหละ เป็นผัวเมียกันทำงานอยู่ด้วยกันที่เดียวกันเป็นเพื่อนร่วมงานกัน จึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และพี่มิ้นเห็นวิญญาณ พี่มิ้นและเพื่อนต้องพาพี่ก้องมาที่วัดหาหลวงลุงให้ได้ แต่ไม่ทันจะคิดอะไร เมื่อถึงที่บ้าน พี่มิ้นก็ปวดท้องแทบจะทรุดลงไปเลยตรงนั้น พี่มิ้นปวดท้องจนเริ่มยืนไม่ไหวแล้ว พออ้าปากร้อง พี่มิ้นก็เห็นกลุ่มควันสีดำพุ่งออกมา แล้ววิ่งเข้ามาหาตัวเอง พี่มิ้นก็ล้มลงทั้งยืน ท้องมันก็ปวดแสบเหมือนไส้จะขาดให้ได้ สติของพี่มิ้นกำลังจะหลุดลอยแล้ว พี่มิ้น ก็เหลือบไปเห็นกลุ่มควันสีขาวรูปร่างคล้ายๆคนนับสิบยืนรอบตัวเธอนะ มือนับสิบคู่นั้นยื่นมาวางบนท้องพี่มิ้น แล้วก็กดลงไปที่ท้อง ก่อนที่กลุ่มควันสีดำนั้นจะพุ่งออกมาจากปากพี่มิ้น แกก็สะดุ้งตัวขึ้นมาแล้วอาเจียนลิ่มเลือดออกมาจากปากนะ ก่อนที่จะหมดสติไป ตื่นขึ้นมาอีกที ก็เห็นว่าตัวเองนั้นได้นอนอยู่ที่โรงพยาบาล โดยมีเพื่อนทั้งสองนั้นคอยดูแลอยู่ ส่วนพี่นกลืมของไว้ที่รถ ของพี่มิ้นจึงให้พี่ชัยพากลับไปเอา พอไปถึงก็เห็นพี่มิ้นนอนสลบอยู่ที่หน้าบ้าน พี่มิ้นเล่าเรื่องให้พี่นกกับพี่ชัยฟัง พี่มิ้นบอกว่าต้องการออกจากโรงพยาบาลตอนนี้ พี่มิ้นมีเรื่องต้องทำด่วน เมื่อออกจากโรงพยาบาล ทั้งสามก็รีบไปที่โรงแรม ไปหาแม่บ้านที่ชื่อสาว เพื่อไปตามหาพี่ก้อง แต่เมื่อไปถึงแล้วพี่มิ้นก็พุ่งเข้าหาแม่บ้านคนนั้นทันที แกต้องการเจอสามี เพราะพี่ก้องไม่ได้กลับบ้านมาแล้ว2 วัน สาวเอาแต่ร้องไห้ สาวบอกว่าสาวไม่รู้ แล้วสาวก็เล่าเรื่องให้ทั้งสามฟัง วันนั้นน่ะ สาวไปเที่ยวกับเพื่อนที่ทำงานอยู่ต่างที่กัน เพื่อนเขาก็พาเพื่อนเขามาด้วย เธอคนนั้นชื่อนาง เป็นคนจังหวัดอะไร ผมขอไม่เอ่ยแล้วกันนะ เธอสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะ และพวกนางก็ได้เห็นพวกพี่ก้อง นางก็ดูสนใจพวกพี่ก้องพอสมควรเลยแหละ เธอก็บอกนางแล้วว่า พี่ก้องมีเมียแล้ว เธอก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่เธอ ยังเอาแก้วเหล้าไปชวนพี่ก้องดื่มอยู่ แล้วก็ผ่านไปสักวันถัดมาเนี่ยแหละ พี่ก้องมาบอกสาวว่า อยากเจอนาง สาวบอกว่าสาวไม่รู้ พี่ก้องดูน่ากลัวมากๆ สาวว่าพี่ก้องผิดปกติแน่ๆ สาวคิดว่าจะบอกพี่มิ้นนะ แต่พี่มิ้นก็ไม่มาทำงานจนวันนี้แหละ สาวก็บอกว่าวันนี้พี่ก้องมาทำงานนะ พอมิ้นรู้อย่างนั้นก็รีบตรงปรี่เข้าไปหาพี่ก้องทันที พอเห็นพี่ก้องพี่มิ้นก็เดินเข้าไปหา แต่สิ่งที่พี่มิ้นเห็นคือ พี่ก้องนั่งอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง พี่มิ้นก็เลยชะงักไม่เข้าไปหา พี่นกบอกว่าทำไมไม่เข้าไป พี่มิ้นบอกว่าทำใจไม่ได้ที่เห็นสามีอยู่กับผู้หญิงคนอื่น พี่นกก็ว่าไหน ก็เห็นมันนั่งอยู่คนเดียว แค่นี้แหละ พี่มิ้นก็รู้ได้ทันทีว่าอะไรเป็นอะไร พี่มิ้นเดินออกมาโดยไม่เข้าไปหาพี่ก้อง โดยที่ถอยเพราะว่าวางแผนพาพี่ก้องไปหาพระที่วัด พี่นกกลับบ้านไปเอาสายสิญจน์ที่ใช้ห่อผ้าห่อบาตรตอนที่พี่ก้องบวชรวมถึงสิ่งของมงคลต่างๆที่ใช้ตอนงานแต่งพี่ก้องเก็บไว้ รีบมากลับมาที่ทำงานโดยให้พี่ชัยเฝ้าพี่ก้องไว้ห่างๆนะ โดยไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะ แต่ก็ไม่รู้แต่ในจิตบอกว่าให้ทำแบบนี้แหละ มีสายโทรศัพท์โทรมาบอกว่าเป็นเด็กวัดพูด หลวงลุงบอกว่าจะทำอะไรให้รีบทำ เพราะตอนนี้คนที่ทำของกำลังอ่อนแรง ผลบุญที่เราทำช่วยเราไว้จากคุณไสยนะ วิญญาณที่เราช่วยส่วนหนึ่งเขาไปอยู่ในภพภูมิที่ดี มีอำนาจที่ช่วยเราได้นะ แต่บุญกรรมของใครก็ของมันเขาช่วยอีกคนไม่ได้พี่มิ้นตามมาถึงโรงแรมแล้ว แล้วใช้สายสิญจน์ที่พันเป็นบ่วงเอาไปคล้องคอพี่ก้อง ส่วนพี่มิ้นหลังจากที่คล้องสายสิญจน์นั้นไปแล้วก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของใครบางคนเป็นเสียงร้องโหยหวนแบบทรมานมาก แล้วพี่ก้องก็เป็นลมสลบไป แล้วพี่ชัยก็หิ้วปีกพี่ก้องขึ้นรถไป ทุกคนก็เดินทางไปที่วัดนะ หลวงลุงบอกพี่มิ้นว่าอำนาจพุทธคุณและความสัมพันธ์ของใจที่อยู่ในตัวของโยมผู้ชายทำให้สายสิญจน์เนี้ยมีพลังดุจอาวุธทิพย์ที่ทรงพลังยิ่งนัก แต่ก็แค่ทำให้หลุดจากสภาวะเท่านั้นเอง ของยังไม่คงถูกถอนออกไป ต่อไปเนี้ยต้องอาศัยอำนาจพุทธานุภาพ และบุญวาสนาที่โยมของทั้งสองได้ทำร่วมกันมา หลวงลุงบอกว่าท่านเคยเป็นคนเล่นของ แต่ก็เป็นสายขาวนะ แต่พอรู้ว่าของดำที่อยู่ตัวเนี้ยมันแรงมาก คนทำต้องการได้เขาจนไม่คิดอะไรเลย ไม่ว่าเขาจะเป็นหรือว่าจะตาย ทำให้โยมทั้งสองเข้าใกล้กันไม่ได้ด้วยมนต์ดำ พรุ่งนี้จะเป็นวันพระใหญ่ขึ้น15 ค่ำ หลวงลุงจะทำพิธีให้ ทางวัดก็ได้จัดแจงให้พี่ก้องนั้นนอนในโบสถ์โดยมีพี่ชัยอยู่เป็นเพื่อน ปิดประตูหน้าต่างเพื่อไม่ให้มี พี่ก้องหนีเพราะเมื่อพี่ก้องรู้สึกตัวก็เรียกหาแต่คนชื่อนาง ตอนเนี้ยทุกคนรู้แล้วว่าคนชื่อนางเป็นต้นเรื่องทั้งหมด หลวงลุงให้เด็กวัดทั้งสองเฝ้าหน้าประตูโบสถ์ไว้เพื่อรอใครบางคนที่จะมาช่วยพี่ก้อง เพราะหลวงลุงช่วยได้แค่นี้ส่วนคนที่จะมาช่วยนั้นเป็นพี่ชายของหลวงลุง ทางหลวงลุงได้ติดต่อไปหาแล้วเขากำลังรีบมา พอวันรุ่งขึ้นมาถึงเป็นวันทำพิธีก็มาถึง พวกพราหมณ์ชีปะขาวก้าวลงจากรถกระบะ4ประตู เข้ามาในศาลาการประเรียน ที่ตอนนี้ได้เสร็จสิ้นจากการทำกิจวัตรประจำวันของวัดป่าแห่งนี้แล้ว ขนาดเนี้ยในศาลาที่พี่ ก้องพี่นกพี่ชัย และสาวที่ต้องติดสอยห้อยตามมาด้วยเพราะกลัว เพราะว่าพี่มิ้นยังเห็นกลุ่มควันลอยตามสาวมา ตลอดเวลาชีปะขาวได้นั่งลงกราบหลวงพ่อ แล้วหันหน้ามาทางพี่มิ้น และสาว ก่อนที่จะเอ่ยคำออกไป แม่หนูนี่ หมายถึงพี่มิ้น แม่หนูมีทิพยานวิเศษได้มาจากบุญเก่า อีกทั้งยังแกร่งกล้าจากบุญใหม่ มันผู้นั้นอยากจะทำให้พี่มิ้นเนี่ย ตายไปเลยไม่ต้องรอดกลับมา แต่ด้วยบารมีและดวงวิญญาณดีที่พี่มิ้นเคยช่วยไว้เขาได้กลับมาช่วยพี่มิ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าหนูมาช้ากว่านี้หนูอาจจะได้ไปปรโลกแน่ เขาจะปิดปากไม่ให้ได้พูดอีกเลย เพียงแค่นั้นสาวก็ร้องไห้โฮ พอจะทำพิธีไล่ของพวกเนี้ยแต่มันจะต้องมีค่าครูสักหน่อยนะ พี่ชัยได้ยินดังนั้นก็เริ่มโวยวายมาประสาคนใจร้อนนะ คือง่ายๆพี่แกคือตัวบวกประจำกลุ่มพี่นกก็ร้องห้ามชีปะขาวจึงกล่าวขึ้นว่า แค่สลึงเดียวพวกเอ็งไม่มีกันเลยหรือไงพี่ชัยถึงกับชะงักแล้วก้าวขอโทษชีปะขาว และหลวงลุงที่ทำกิริยาไม่สุภาพใส่ พิธีเริ่มขึ้นตอนที่พี่พลนอนหลับไม่ได้สติ พิธีเนี้ยทำกันที่ศาลาการประเรียนแห่งนี้นี่เอง ชีปะขาวใช้สายสิญจน์ทำเป็นมงคลขายเวลาแบบว่าเวลาจะแต่งงานเอาไว้รัดหัวนั่นแหละ แล้วเอามารัดหัว ของพี่ก้องกับพี่มิ้นไว้ ก่อนจะพูดว่า ของต่ำเนี้ยแรงนัก มันเอาประจำเดือนให้กินทั้งผูกจิตให้หลงไหล มัวเมาด้วยเหงื่อไข้ใต้ตามขาหนีบเนี่ยแหละ คุณผู้ฟังเคยได้ยินวิชาหงล่อนไหม หลายขนาดเชียวนะ นี่ชีปะขาวทำพิธีต่อ ขณะที่ท่านสวดคาถา พี่มิ้นก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่หน้าศาลา แต่คนอื่นไม่ได้สนใจผู้หญิงคนนั้นเลย เสียงของผู้หญิงคนนั้นดังก้อง พี่เห็นหนูสินะ พี่คงมีตามีจิตวิเศษมิน่าคุณไสยของกูจึงทำอะไรมึงไม่ได้ นางเมียหลวง เสียงนั้นก้อง กังวานก่อนที่ชีปะขาวจะพูดว่า เอ็งมาแล้วหรือนางแม่มด ทุกคนจึงมองตามไป สาวสะดุ้งสะดุดสุดตัวเลย นาง ใช่นางจริงๆด้วย ก่อนที่นางจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยว นางสาว คนต่อไปคือมึง อยู่ดีๆไม่ว่าดี เป็นคนดีมากก็เตรียมตัวตายไปได้เลย ชีปะขาวนั้น ได้นำขันน้ำมนต์มาแล้วตักกรอกปากให้พี่ก้อง นางก็กรีดร้องไฟลุกขึ้นตามตัวเลย พอพี่มิ้นเห็นอะไรบางอย่าง วิญญาณที่พุ่ง พันพยายามที่จะยึดติดกับร่างของพี่ก้อง ก็ไม่ทันไร วิญญาณนั้นก็ถูกแสงสีทองมัดแล้วก็ดึงออกไป แล้วแตกสลายไป เห็นด้วยกับตาด้วยตัวเองเลย สิ่งเนี้ย คงมีแต่ลุงลุงนั่นแหละ ชีปะขาวและพี่มิ้นเท่านั้นแหละที่เห็นมัน นางร้องอย่างเจ็บปวดเลยนะ ถึงนางจะเก่งกาจแต่กับผู้มีวิชาชั้นครู นางก็แค่เด็กอนุบาล กลุ่มควันสีดำล่องลอยพันล่างกัน โปร่งแสงของนางแล้วจึงกระชากหายไปในอากาศที่หมุนวนอยู่ราวๆกับวังน้ำวน ทุกอย่างจึงสงบลง ชีปะขาวแนะนำให้พี่มิ้นพาพี่ก้องกลับบ้านไปหาพ่อแม่ แล้วนำน้ำล้างเท้าของทั้งสองให้พี่ก้องดื่มเพื่อล้างของให้สิ้น อย่าให้เหลือซาก หลังจากเหตุการณ์นั้นทุกอย่างก็กลับมาปกติ สาวบอกว่านางตายแล้ว เพื่อนเข้าไปเห็นนางอาเจียนเป็นเลือดนอนตายจมกองเลือดอยู่ ในห้องพักของเธอนั่นแหละ และยังเห็นพวกโต๊ะบูชาอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวเต็มไปหมด พี่มิ้นยังคงเห็นผีดังเดิมนะ แค่ตอนเนี้ยพี่ก้องก็รู้แล้วว่าทำไมพี่มิ้นจึงทำบุญบ่อยๆ พี่ก้องก็เริ่มเข้าวัดทำบุญถือศีลตามปกตินั่นแหละ และเลิกเหล้าอย่างถาวรเลยนะ และอีกอย่างร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมอีกแล้ว ตอนเนี้ยพี่มิ้นมีลูกสาวน่ารักเพิ่งจะลืมตาดูโลกไม่นาน ชีวิตของคนเห็นผีก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปอย่างนี้แหละ ไม่ว่าจะด้วยอย่างไร ก็ขอให้ทุกคน หมั่นทำบุญกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ